ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีสิงห์คุณมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนนะมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนนะครับแล้วก็วันที่13 กุมภาอาทิตย์ย้ายไปอยู่กับพฤหัสนะเป็นคู่มิตรใหญ่เท่ากับชาวสิงห์นั้นไปอยู่กับดาวคู่มิตรนะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนอุ้มชูนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นนะครับคุณจะมีความเขาเรียกว่ารู้สึกอุ่นใจที่มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเป็น backup คอยให้การสนับสนุนเราแต่อย่างไรก็ดีครับก็ดันมีดาวอีก4ดวงไปลอยอยู่ในเรือนอรินะครับหนึ่งในนั้นคือดาวเสาร์2คือดาวศุกร์3คือดาวพุธและ4คือดาวอังคารสิ่งที่ผมอยากจะติงชาวลัคนาราศีสิงห์เอาไว้นะครับขอให้ดูให้ดีเรื่องข้อตกลงเรื่องสัญญาต่างๆในเรื่องของการงานโอเคการงานได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีก็จริงอยู่นะครับแต่เรื่องตัวบทกฎหมายเรื่องสัญญาขอให้ดูให้รอบคอบนะครับพยายามอย่าให้ผิดพลาดหรืออย่ามาให้ใครมาเอาเปรียบเราเราดูกันให้ชัดๆแบบนี้เราจะมองเห็นว่าดาวมันไปอยู่ในเรือนอาริถึง4ดวงด้วยกันก็คงจะต้องติงและเตือนให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ระมัดระวังเอาไว้ดาวการเงินเองก็ไปอยู่ในเรือนอารินะครับดูเหมือนกับชาวลัคนาราศีสิงห์จะ control รายรับรายจ่ายได้ไม่ดีเท่าที่ควรหรือบางครั้งเราเห็นอยู่แล้วล่ะว่าการเงินมันเป็นแบบนี้แต่ด้วยชะตามันก็ทำให้เราอดที่จะต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องบางเรื่องไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเองหรือแม้แต่ในเรื่องของเขาเรียกว่าต้องช่วยเหลือใครก็ตามนี่แหละครับคือ สิ่งที่ผมอยากจะบอกให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระมัดระวังในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ วันที่1ถึงวันที่5ความสำเร็จยังมีมาอยู่นะครับ5ไปถึง10ยังคงได้รับความสำเร็จดีอยู่ในเรื่องการงานแต่ก็เหน็ดเหนื่อยไม่น้อยเลยมีเรื่องที่ต้องแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างในเรื่องของการงานแต่ก็ยังโชคดีที่มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเป็น backup ให้กับคุณนะครับพอในช่วงวันที่11จนถึงวันที่20นะครับช่วงนั้นเป็นช่วงแห่งความกระตือรือร้นในเรื่องของการงานอย่างมากมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องเข้าไปจัดการสิ่งละอันพละน้อยหลายๆอย่างที่ชาวสิงห์ต้องทำแต่ก็ล้วนแล้วแต่ได้รับความสำเร็จดีแล้วพอมาถึงประมาณวันที่21จนถึง28นะครับการงานก็มีความสำเร็จดีแต่ช่วงปลายๆสัปดาห์ระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาสักนิดหนึ่งนะครับดาวที่ไปลอยอยู่ในเรือนอริถึง4ดวงนั้นดาวศุกร์เองนะครับดาวศุกร์เองก็เป็นดาวดวงหนึ่งซึ่ง เป็นดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยมันไปลอยอย่างเงี้ยผมถึงบอกว่ามันต้องมีเรื่องแก้ปัญหาในเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะเยอะแต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ผมมองเห็นได้ชัดเจนที่สุดของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับคือเรื่องวุ่นวายภายในบ้านนะเรื่องวุ่นวายภายในบ้านของชาวลัคนาราศีสิงห์ไปดูให้ดีนะครับญาติพี่น้องจะนำเรื่องจุกจิกเรื่องวุ่นวายมาให้หรือตัวคุณเองนี่แหละที่จะขัดแย้งกับญาติพี่น้องนะครับไปสังเกตกันดูให้ดี13 กุมภาดาวอาทิตย์ย้ายวันแล้วก็ดาวศุกร์ย้าย22กุมภาอังคารย้าย26กุมภาล้วนแล้วแต่ส่งผลกับชาวลัคนาราศีสิงห์ทั้งสิ้นกับชะตาชีวิตในเดือนกุมภาพันธ์ส่วนในเรื่องของความรักนะครับดาวเจ้าเรือนตัวเองไปอยู่ในเรือนความรักนะครับไปอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่คุณอาจจะไปพึงพอใจกับความรักกับคนบางคนแต่เป็นความรักที่ไม่หวือหวานักเป็นความรักแบบผู้ใหญ่เป็นความรักแบบชอบกันที่ไม่เปิดเผยอาจจะเข้ามาเกี่ยวกันในวงงานหรืออาจจะมาเจอกันจากโลกโซเชียลแต่ก็ล้วนแล้วแต่ไม่เปิดเผยทั้งสิ้นนะครับตามความหมายดาวบอกไว้อย่างนั้นเหตุผลเพราะว่าดาวเจ้าเรือนดาวที่คุณไปอยู่เรือนที่คุณไปอยู่เองเป็นเรือนของดาวราหูราหูไปลอยกลางฟ้าอยู่ในดวงคุณมันก็ไม่เปิดเผยอยู่แล้ว นะครับนี่คือชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วก็ชาวสิงห์นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวลัคนาราศีสิงห์มีความแปลกมากๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาคนที่มีคู่อยู่มักจะไม่ค่อยได้เจอกันด้วยอิทธิพลของดวงดาวถึงแม้สมมุติว่าอยู่ไม่ห่างกันนักแต่ด้วยสิ่งแวดล้อมมันก็จะทำให้ไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่าไอ้ดาวที่มันมาทับในลักษณะนี้สำหรับคนที่จะมาเจอกันใหม่ๆเนี่ยก็อยู่ในเงื่อนไขเดียวกันคือเจอกันแล้วชอบกันแล้วแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสเจอเห็นหน้ากันบ่อยนักอาจจะด้วยอิทธิพลในเรื่องของงานหรือเรื่องใดก็ตามเป็นไปได้ทั้งหมดเลยและนี่ก็คือชาวลัคนาราศีสิงห์กับดวงชะตาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี